ก็สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอ่านนิยายเกิดใหม่ทั้งทีก็เป็นสไลม์ไปซะแล้วต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนช่องและติดตามรับชมจนมาถึงตอนนี้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ช่วงพักครึ่งการสนทนาลับ ซิลลอสโซเป็นประเทศเล็กๆที่อยู่ติดกับทะเลเหนือ และอยู่ระหว่างอาณาจักรอินกาเซียกับอาณาจักรฟามุต ในตอนนี้มีการสนทนาลับที่จะขับเคลื่อนประวัติศาสตร์เกิดขึ้นที่นั่น มีผู้เฒ่า5คนมารวมตัวกันคุยกันสนทนาลับ เป็นยังไงบ้างล่ะ เป็นไปตามแผนเลยแหละนะ ความเคลื่อนไหวของทางนี้ยังไม่ได้โดนจับเลย ฮึ่มมีข่าวลือว่าแม่มดคนนั้นมีไหวพริบ แต่ก็ผิดคาดที่ไม่มีปัญหาอะไรเลย แต่ว่าจะประมาทไม่ได้ เพราะดูท่าแค่ความแข็งแกร่งของเธอคนนั้นแล้วก็ คงจะแข็งแกร่งที่สุดในหมู่ตะวันตกแน่นอน ต่อหน้าอำนาจทางทหารที่แท้จริงนั้น ถ้าวางแผนไม่รอบคอบก็เปล่าประโยชน์ ข้าจะนำเรื่องนั้นไปขอร้องไม่ให้ทุกคนลืมเด็ดขาดเอง ณ ประเทศแห่งนี้มีบรรยากาศเย็นสบาย เพราะสายลมเย็นเยือกจากทะเลที่พัดเข้ามาเป็นเวลานับหมื่นปี ในห้องโถงมีเตาผิงขนาดใหญ่ซึ่งทำให้อากาศอบอุ่นนั้น มีผู้เฒ่า5คนมารวมตัวกัน สวมเครื่องแต่งกายชั้นดี มีผู้ที่ใส่เสื้อผ้าไหมทออยู่ด้วย เสื้อผ้าไหมทอนั้นผลิตในเทมเพส แม้แต่ตอนนี้ก็ยังมีปริมาณสินค้าหมุนเวียนน้อย พวกเขาประดับประดาด้วยเครื่องประดับ ที่ฝัง artifact สำหรับต้านทานเวทมนต์ ซึ่งป้องกันเวทมนต์ได้อย่างสมบูรณ์แบบจริงๆ เพียงเท่านั้นก็คงสัมผัสได้ถึงอำนาจทางการเงินของผู้เฒ่าเหล่านี้ แน่นอนว่า ห้องนี้มีการป้องกันจากการกำข้อมูลอย่างสมบูรณ์แบบ นอกจากนี้มันยังถูกสร้างขึ้นมาให้ทนต่อเวทอะตอมพิฆาตอีกด้วย ยิ่งไปกว่านั้นการเฝ้ายามก็เคร่งครัด ถึงขนาดมีอัศวินแรงเอ ผู้ที่มีร่างบึกบันอยู่ประจำการ คนที่นั่งถัดจากผู้เฒ่าเหล่านั้น และกวยห้างตอบคำถามคือ สาวสวยดิบเทียน และมีผมสีแดงเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว แกนด้า ทะเลข้างแกนด้าเป็นทั้งสามเซียนนักรบและ10มหานักบุญคนหนึ่ง นายจ้างที่แท้จริงของเธอคือ เหล่าห้าผู้เฒ่าคนนี้ พวกเขาคือกลุ่มคนที่กุมอำนาจของประเทศฝั่งตะวันตก ซึ่งเรียกกันว่า ห้ายอดผู้อาวุโส ในหมู่ผู้เฒ่ามีคนหนึ่งใส่ชุดสีขาวล้วนสบายๆ กำลังส่งสายตาอันแหลมคมราวกับนกอินทรีเขากำลังแผ่ความน่าเกรงขามที่น่าเหลือเชื่อออกมา แต่ทว่าที่ตักเขามีเด็กสาวที่น่ารักราวกับตุ๊กตานั่งอยู่ ผมสีทองลื่นสลวยริมฝีปากชมพู เธอคือเด็กสาวผู้น่ารักจ้ำม่ำอายุน่าจะยังไม่ถึง10 ขวบ ผู้เฒ่าที่ท่าทางเข้มงวดและเด็กสาวผู้น่ารักนั้น ถ้ามองแวบเดียวจะเห็นเป็นเพียงแค่ปู่กับหลาน ซึ่งมันดูไม่เข้ากับสถานที่แห่งนี้ แต่กระนั้นกลับไม่มีใครเอ่ยถึงเรื่องนั้นเลย แน่นอนว่าเรื่องแบบนั้นก็ปล่อยให้เป็นไปตามความตั้งใจของผู้เฒ่า เพราะว่าผู้เฒ่าที่นั่งอยู่ตรงกลางคนนั้น นอกจากจะเป็นผู้ไกล่เกลี่ยของห้ายอดผู้อาวุโสแล้ว ยังเป็นผู้นำตระกูลลอสโซอีกด้วย เขาคือแกนเบล ลอสโซนั่นเอง ตระกูลลอสโซเป็นตระกูลของผู้ปกครองที่มีรากฐานอยู่ในประเทศฝั่งตะวันตก และที่นี่ก็มีเชื้อพระวงศ์แห่งอาณาจักรซิลลอสโซอยู่ด้วยเช่นกัน ตระกูลของพวกเขาแทรกซึมอยู่ในกระทั่งประเทศใหญ่อย่างฟามุตและอินกาเซีย อันที่จริงแล้ว Council of West ก็เป็นสิ่งที่ก่อตั้งขึ้นด้วยความพยายามของตระกูลพวกเขา ตามหลักการแล้วสภาฝั่งตะวันตก จะสรรหาสมาชิกสภาจากแต่ละประเทศ ในความเป็นจริง สมาชิกสภามากกว่าครึ่ง เป็นผู้หนุนหลังตระกูลลอสโซ พวกเขาจึงมีอำนาจในการแสดงความคิดเห็นมากกว่าประเทศมหาอำนาจ ผู้ที่สนับสนุนเงินทุนให้แก่สมาคมอิสระที่ก่อตั้งโดยคางูระซากะยูกิ ก็คือตระกูลลอสโซเช่นกัน ในความเป็นจริง ควรจะเรียกเหล่าห้าผู้เฒ่าว่าเป็นผู้ปกครองแห่งกลุ่มประเทศฝั่งตะวันตกด้วย แกนเบลเป็นผู้นำตระกูลดังกล่าว ไม่มีใครบ่นเรื่องพฤติกรรมของเขาได้เลย แกนเบลลูบศีรษะของเด็กสาว พร้อมทั้งเอ่ยปากอย่างน่าเกรงขาม งั้นก็ดีแล้วว่าแต่ท่านดันลาด้า ดูเหมือนว่าเรื่องที่โกหกเหล่าขุนนางจะโดนจับได้จริงๆแล้วสิเนอะ แกนเบลชี้แจงพลางยิ้มเล็กน้อย จากรายงานของแกนด้า ฮินาตะรู้สึกตัวแล้วว่าโดนหลอกใช้ ปฏิกิริยาจากแกนเบลชี้ให้เห็นเรื่องนั้น ผู้ที่ถูกกล่าวคือชายผู้ถูกเรียกว่าดัมลาด้า เขาสวมเครื่องแต่งกายที่เต็มไปด้วยสีดำและเก็บซ่อนใบหน้าไว้ภายใต้หมวก องค์ประกอบเครื่องแต่งกายของเขาก็ให้ความรู้สึกสูงส่ง นั่นเป็นเสื้อผ้าที่พบเห็นไม่ใช่ในฝั่งตะวันตก มีลักษณะเหมือนที่ไหนสักแห่งในดินแดน ดูเหมือนว่าจะเป็นอย่างนั้น อย่างไรก็ตาม ขบวนของดัมลาด้าก็ไม่ใช่คนจากกลุ่มประเทศฝั่งตะวันตก ฮึ่มไม่มีปัญหาครับ แม้จะสูญเสียความเชื่อมั่นจากฮินาตะ ซาคางูจิก็ตาม แต่ข้าก็ได้สิ่งทดแทนมาแล้วครับ แต่นั่นก็คือความเชื่อมั่นจากท่านยังไงล่ะครับ ท่านผู้เฒ่าแกนเบล ผู้เฒ่าแกนเบลได้ยินอย่างนั้นก็เลยพูดขึ้นมาว่า ช่างน่าขันจุดประสงค์ของฝั่งตะวันออก คงจะเป็นการทำให้ฝั่งตะวันตก เกิดความวุ่นวายเพื่อขายอาวุธละสิ แล้วท่านก็ตั้งใจจะขับเคลื่อนจักรวรรดิและรอให้พวกข้าอ่อนกำลังลงใช่หรือไม่ ความเชื่อมั่นอะไรกัน อย่ามาตลกเลยน่า โอ้โห มองออกด้วยนะครับสมกับเป็นท่านผู้เฒ่าแกนเบล แกนเบลที่ได้ยินอย่างนั้นก็เลยพูดกลับไปว่า มิปฏิเสธเลยหรือ แล้วพ่อค้าฝั่งตะวันออกก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถึงจะทำอย่างนั้นไปก็ไม่มีความหมายใช่ไหมล่ะครับ ฮึพอกันทียังไงก็ตามเกี่ยวกับประเด็นหลักนะ ครับ เรื่องที่ทางจักรวรรดิเห็นพ้องกันว่าจะกำจัดฮินาตะน่ะ เรื่องจริงหรือเปล่า แน่นอนครับ ก็เรารู้กันอยู่ว่าปัญหาที่ใหญ่ที่สุด ซึ่งขยายขอบเขตของจักรวรรดิไปยังฝั่งตะวันตกคือมังกรวายุคลั่งเวดล่าครับ แต่ข้าได้ยินมาว่าในตอนนี้มังกรมารตัวนั้น ถูกจอมมารเรโวลุเกลี้ยกล่อมให้เข้าเป็นพวก ถึงจะไม่รู้ว่าจริงหรือเท็จ แต่ข้าคิดว่าเราควรเจรจากับพวกเขาได้แน่ๆ ถ้าอย่างนั้นก็ยังรับมือได้อยู่ ส่วนปัญหาต่อมา คือการควบคุมศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิมสินะครับ เพราะว่ามีองค์กรนี้อยู่ แต่ละประเทศจึงรวมเป็นหนึ่งเดียวซะด้วย พอเป็นแบบนั้น แม้ว่าทางจักรวรรดิจะมีอิทธิพลมากเท่าไหร่ ก็ยังยากที่จะยึดครองฝั่งตะวันตก แกนเบลที่ได้ยินคำอธิบาย เขาเลยถามกลับไปว่า โอ้ จะบอกว่าพวกข้าไม่อยู่ในสายตาเลยหรือ ไม่ใช่อย่างนั้น ห้ายอดผู้อาวุโสทุกท่านได้รับความสนใจอย่างกว้างขวาง หลังจากที่ทางจักรวรรดิปกครองฝั่งตะวันตกได้จริงๆ ก็จะขอให้ความร่วมมือต่อไป ในขณะเดียวกัน พวกท่านก็ตั้งใจจะควบคุมเศรษฐกิจเบื้องหลังด้วยไม่ใช่หรือครับ แกนเบลที่ได้ยินคำถามนั้นก็เลยพูดขึ้นมาว่า ร่วมมือกันหรือ ท่านจะให้พวกข้าเป็นธุระจัดการให้กับจักรวรรดิงั้นหรือ อย่าทำให้ขำเลยน่า แล้วดันลาด้าก็ได้พูดต่อว่า ฮึ่มแต่จักรวรรดิทรงอิทธิพลมากเลยนะครับ ถึงจะลำบากแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะเป็นไปไม่ได้ ท่านจะเป็นศัตรูกับพวกข้าเหรอครับ ในระหว่างนั้นก็ได้มีคนคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่าท่าทางแบบนั้นของพ่อค้าอาวุธน่ะ ไม่เป็นการไร้มารยาทต่อท่านแกนเบลไปหน่อยหรือไง คนที่อารมณ์พลุกพล่านขึ้นมาไม่ใช่แกนเบล แต่เป็นเกนด้า เธอคว้าอาวุธจากต่างแดน ปืนพกออกมา แล้วก็เล็งไปที่ดันลาด้าผู้เป็นพ่อค้าฝั่งตะวันออก แต่ดันลาด้ากลับไม่ลนลาน ไม่ใช่เพราะว่าไม่รู้จักความน่ากลัวของมัน แต่เพราะว่าเขารู้อยู่แล้วต่างหาก และเขาก็พูดขึ้นมาว่า ฮึ่มปืนพกเหรอครับ แม้แต่ฝั่งตะวันตกก็ซื้อขายกันเลยเนี่ย ตกใจเลยครับ ดันลาด้าพูดเช่นนั้น โดยที่ไม่สำนวนดูไม่ได้ตกใจอะไรมากนัก เฮ้รู้จักเจ้านี่งั้นเหรอ แต่ถึงอย่างนั้นก็เถอะ ยังทำตัวสบายๆ อยู่ไม่ใช่หรือไง หลังจากที่พ่อค้าฝั่งตะวันออกได้ยินเขาเลยพูดขึ้นมาว่า ของมันแน่อยู่แล้วครับ ท่านยังคิดว่าชาวต่างโลกมีเพียงแค่ฝั่งตะวันตกเท่านั้นเหรอครับ แล้วพวกข้าคือพ่อค้าอาวุธ จึงเป็นเหตุผลที่ทำให้พวกข้ารู้จักอาวุธทุกชนิด และสิ่งนั้นที่ท่านถืออยู่ก็เป็นแค่อาวุธโลโหลที่สามารถผลิตออกมาจำนวนมากได้แล้วนะครับ ดัมลาด้าตอบอย่างไม่สะทกสะท้าน เรื่องนี้ทำให้ห้ายอดผู้อาวุโสซ่อนความตกตะลึงไม่อยู่ แล้วพูดขึ้นมาว่า ว่าไงนะ สิ่งนี้ผลิตได้จำนวนมากงั้นหรือ สมกับเป็นผู้ค้าขาย ฝั่งทางตะวันออกดูถูกไม่ได้เลยนะ ถ้างั้นความแข็งแกร่งของกองทัพจักรวรรดิก็ไม่อาจประเมินค่าได้ ถึงแม้จะไม่ได้เป็นผลกับอสูร แต่ถ้าสิ่งนี้อยู่ในมือมนุษย์แล้วก็จะเป็นอาวุธที่หาที่เปรียบไม่ได้เลยเชียวล่ะ เสียงแห่งความตกตะลึงดังไม่หยุด แกนเบลเองก็ตั้งใจฟังสิ่งที่พ่อค้าฝั่งตะวันออกพูด ชายผู้ที่ชื่อว่าดันลาด้านี้ไม่ได้โกหก หากจะพูดให้ชัดๆ กิริยาวาจาของเขาทำให้ผู้คนเข้าใจผิด คิดไปตามอำเภอใจด้วยวิธีการที่ตีความแตกต่าง เขาจึงเป็นผู้ชายที่ประมาทไม่ได้เช่นกันนั่นเอง ดังนั้นถ้าตรวจสอบคำพูดแต่ละคำพูดแล้วก็ จะมองเห็นเจตนาร้ายที่แฝงอยู่ในนั้นได้อย่างชัดเจนทะลุปลุกโปร่ง ในกรณีของคราวนี้ ดันลาด้ากำลังเตือนว่าการร่วมมือกันส่งผลดีกว่าการเป็นศัตรูกับจักรวรรดินั่นเอง ระหว่างนั้นเกนเบลก็ได้พูดขึ้นมาว่า ที่ว่าผู้ข้าได้รับความสนใจอย่างกว้างขวางเนี่ย ท่านก็พูดได้ดีเลยนะ ในตอนนี้การยอมร่วมมือกัน แต่โดยดีก็คงจะเป็นประโยชน์เหมือนที่ท่านว่าจริงๆนั่นแหละนะ ด้วยน้ำเสียงที่ล้ำลึกของแกนเบลห้ายอดผู้อาวุโสจึงกลับคืนเข้าสู่ความสงบเยือกเย็น และเกนด้าก็เลยพูดขึ้นมาว่า ท่านแกนเบลจะดีเหรือคะ หยุดได้แล้วเกนด้า เรามีเป้าหมายร่วมกันตั้งแต่แรกแล้ว ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลาที่ควรจะเป็นศัตรูต่อกัน แกนเบลตกลงใจอย่างแน่วแน่ เกนด้าจึงยอมถอยออกมาแต่โดยดี ในด้านผลประโยชน์ก็มีสิ่งที่ควรฟัง สิ่งที่ดัมลาด้าพูด กลุ่มของดัมลาด้าเป็นพ่อค้าอาวุธ และไม่มีความขัดแย้งกับตระกูลลอสโซที่พยายามปกครองตั้งแต่ด้านเศรษฐกิจจนไปถึงการเมือง หากสถานการณ์เปลี่ยนไปผลประโยชน์ก็อาจจะขัดกัน แต่เรื่องนั้นมันคนละเรื่องกันเลย แล้วดันลาด้าเลยพูดขึ้นมาว่า ฮึ่มๆสมเป็นผู้เฒ่าแกนเบลเลยนะครับ แม้ว่าเราจะอาจจะเป็นศัตรูกันในสักวันหนึ่ง แต่ตอนนี้เป็นผู้ร่วมอุดมการณ์สินะครับ แล้วแกนเบลได้ตอบกลับไปว่า ก็เป็นอย่างนั้นแหละ ระหว่างอาณาจักรฟามุตกับอินกาเซีย ผู้ข้าไม่ต้องการเอ็นเอียงไปฝ่ายในฝ่ายหนึ่ง เพราะพวกเราอยากจะรักษาอำนาจได้อย่างมั่นคง จึงทำให้เกิดสมดุลได้ยังไงล่ะ แม้จะยังไม่ชัดเจนว่าจอมมารริมุรุทำให้ฟาร์มุตตกต่ำด้วยจุดประสงค์ใดก็ตาม แต่ถ้าหากพื้นแผ่นดินนั้นถูกจอมมารแย่งชิงไปก็จะลำบากนะ ดันลาด้าที่ได้ยินคำพูดนั้นของแกนเบลก็เลยพูดขึ้นมาว่า ครับข้าเข้าใจดีสำหรับข้าแล้ว การถูกแย่งชิง เส้นทางการค้าขายกับราชอาณาจักรคนแคะที่ผ่านอาณาจักรฟามุตนั้นไม่ตลกเลย คู่ค้าที่ดีอย่างจอมมารเคแมนก็โดนสังหารด้วยความแค้นเคืองของจอมมารริมุรุครับข้าจึงอยากจะขอความร่วมมือ เพราะฉะนั้น ระหว่างนั้นแกนเบลก็เลยพูดขึ้นมาว่า เรื่องฮินาตะน่ะเหรอข้าไม่พลาดหรอก สมุนของข้าวางกับดักไว้เรียบร้อย เพราะนางนั่นก็ติดกับแล้ว ที่เหลือก็แค่รอให้ฮินาตะไปท้าทายจอมมารริมุรุแล้วเธอก็โดนปิดฉากเท่านั้น ใช่ก็ไม่ผิดหรอกนะฮินาตะรับฟังข้อความที่จอมมารริมุรุฝากมา แล้วมุ่งหน้าไปยังเทมเพสคนเดียวแล้ว หลังจากนั้นก็ยังรอให้เธอปลุกเร้าอารมณ์จอมมารริมุรุจนทำให้จอมมารริมุรุโมโหใส่เธอเท่านั้นแหละ ดัมลาด้าที่ได้ยินเช่นนั้นเขาเลยพูดขึ้นมาว่า พึ่งพาได้จังเลยนะครับ แต่ทำไมถึงพยายามกำจัดฮินาตะซาคางูจิล่ะครับ ข้าคิดว่าถ้าเป็นสถานภาพของท่านผู้เฒ่าแกนเบลแล้วก็การใช้งานนักบุญคนนั้นน่าจะเป็นแผนการที่ดีกว่านะครับดัมลาด้ากล่าวเช่นนั้น และมองมาราวกับพยายามบอกเจตนาที่แท้จริงของแกนเบลให้ออก แต่แกนเบลกลับไม่ไหวติ่งแล้วหัวเราะหนึ่งครั้ง ฮึเหตุผลง่ายๆนะ ผู้หญิงคนนั้นแข็งแกร่งเกินไป อัศวินผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดในฝั่งตะวันตกนั้น ไม่ใช่ชื่อที่เอาไว้เรียกกันเล่นๆ มนุษย์มารลาเซน กิลมาสเตอร์ยูกิ และผู้กล้าแห่งแสงวาร์ป มาซายุกิ แม้จะเทียบกับวีรบุรุษเหล่านั้น ความแข็งแกร่งของผู้หญิงคนนั้น ก็ยังแตกต่างอย่างเห็นได้ชัด เพราะว่าท่านก็รู้สึกอย่างนั้น จึงคิดจะใช้งานพวกข้าใช่ไหมล่ะ ถูกต้องหรือไม่ ท่านดันลาด้า ฮึฮึฮึโอ้โห ช่างเป็นคนที่น่ากลัวจริงๆ หมายความว่าจะกำจัดเบี้ยที่เอาไม่อยู่ ควบคุมไม่ได้สินะครับ แถมยังสมเหตุสมผลอีกด้วย แกนเบลและดัมลาด้าส่งสายตาแล้วพยักหน้าให้กัน เพราะว่าคนที่เหมือนกัน จึงมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เข้าใจกันและกันได้นั่นเอง ทั้งสองคนคุยกันเรื่องการแบ่งหน้าที่แต่ละอย่างราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ดันลาด้าสัญญาว่าจะกำจัดปีศาจตนที่ถือกำเนิดมาอย่างลับๆ อยู่ในอาณาจักรฟามุตตอนนี้ ผมว่าสงสัยเป็นดีอาโบแน่ๆเลยนะครับ ปีศาจตนที่อยู่ในอาณาจักรฟามุตตอนนี้ก็มีแค่เขาคนเดียว แกนเบลสั่งการเจนด้าให้เคลื่อนพล เทมเพลไนท์ที่อยู่ในประเทศข้างเคียงของอาณาจักรฟามุตและเธอก็สัญญาว่าจะร่วมมือกับกษัตริย์องค์ใหม่เอดูอาร์ดเพื่อไล่ต้อนพวกเอลมาริสที่สนับสนุนจอมมารริมุรุหลังจากนี้ก็ปล่อยข่าวลือว่าฮินาตะจะไปปราบจอมมารริมุรุเพื่อสกัดกั้นความเคลื่อนไหวของจอมมารริมุรุ เนื่องจากต้องเฝ้าระวังหัวหน้ากองอัศวินศักดิ์สิทธิ์ฮินาตะ จอมมารริมุรุจึงส่งกองกำลังหนุนไปไม่ได้ หลังจากนั้นถ้าหากเก็บกวาดได้แม้แต่ปีศาจตัวฉกาจที่เป็นต้นตอของเรื่องแล้วก็ แค่กลุ่มของวีรบุรุษโยมกลุ่มเดียวก็กำจัดได้อย่างง่ายดายนั่นเอง แล้วฮินาตะก็เป็นตัวเกะกะ ก็คงโดนจอมมารริมุรุปิดฉากลง ระหว่างนั้นก็ได้มีคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า แต่ว่าถ้าหากฮินาตะซาคางูจิปราบจอมมารริมุรุได้สำเร็จล่ะ นั่นก็เป็นโอกาสที่ดีเหมือนกัน จงวางใจเสียเถิด จอมมารที่ชื่อว่าริมุรุนั่นแตกต่างจากจอมมารตนอื่น แม้ว่าเขาจะเป็นตัวอันตราย แต่ยังไงก็ต้องเก็บกวาด แต่ในตอนนี้เขามีเวลล่าเป็นพวก จึงไม่เหมาะที่จะสังหาร ข้าจะดำเนินการให้เรียบร้อยเอง พ่อค้าฝั่งตะวันออกที่ได้ยินอย่างนั้นเขาเลยหัวเราะฮือฮือ ฮือฮือถ้างั้นก็ขอฝากด้วยนะครับ แล้วแกนเบลก็ได้เตือนพ่อค้าฝั่งตะวันออกว่า ยิ่งไปกว่านั้น ท่านน่ะ อย่าพลาดท่าให้ปีศาจล่ะ ดัมลาด้าได้ยินคำพูดนั้นก็เลยพูดขึ้นมาว่า ไม่ต้องบอกก็รู้ครับ ที่ศาสนาจักรศักดิ์สิทธิ์แห่งทิศประจิม ก็คงมีผู้เชี่ยวชาญด้านกำจัดปีศาจ แต่ที่ฝั่งตะวันออกมีองค์กรเฉพาะทางที่เหนือกว่านั้นอยู่ครับ แม้ว่าศัตรูจะเป็นอาร์คเดมอนก็ไม่มีปัญหาอะไรแน่นอนครับ งั้นก็ดีแล้ว เช่นนั้นข้าขอตัวก่อน หลังจากที่แกนเบลพยักหน้า ดัมลาด้าก็คำนับแล้วออกจากห้องไป คนที่เหลืออยู่มีเพียงตระกูลลอสโซกับผู้คุ้มกันเท่านั้น หลังจากที่ให้แน่ใจว่าเหลือแต่พวกเดียวกันแล้ว แกนด้าก็เดะลิ้นเสียงดัง อะไรวะ ไอ้พวกพ่อค้าเวรตะไลนั่น มันมาวางท่าดูถูกพวกเรา ช่างน่าโมโหเสียจริง ตอนนี้แกนด้ากำลังเกรี้ยวกราด ส่วนแกนเบลชำเลืองมองประตูอย่างเย็นชา แล้วก็ค่อยสั่งเกนด้า ฮึอย่าพูดอย่างนั้นสิเกนด้า ถึงจะเป็นพวกแบบนั้น แต่ก็ต้องให้ความเคารพแก่พวกนั้นให้มากที่สุดนะ แต่ว่าท่านแกนเบล เกนด้าเจ้ายังไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเจ้าพวกนั้น ส่วนฮินาตะคงรู้ตัวแล้วว่า คนพวกนั้นเป็นพ่อค้าแห่งความตาย ที่ค้าขายอาวุธอยู่เบื้องหลัง แต่ถึงอย่างนั้น เธอก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น เพราะรู้ดีว่าคนพวกนั้นมีค่าพอให้ใช้งานไงล่ะ เอาล่ะ ถ้าเจ้ารู้จักโฉมหน้าที่แท้จริงของพวกเขาแล้วแล้วก็ คงจะอยากกำจัดพวกนั้นให้สิ้นซากแน่นอน หลังจากที่เธอได้ยินคำอธิบายจากแกนเบล ก็เลยถามกลับไปว่าโฉมหน้าที่แท้จริงเหรอคะ ใช่ เจ้าพวกนั้นคือองค์กรลับเคลเบลอสสามผู้ยิ่งใหญ่น่ะสิ แล้วดันลาด้าคนนั้นก็เป็นบอสคนหนึ่ง ดันลาด้าเป็นแห่งทรัพย์ยังไงล่ะ ห้ายอดผู้อาวุโสคนอื่นๆ ต่างก็พาพยักหน้าในเวลาเดียวกัน เนื่องจากฝ่ายนั้นอยู่ในระดับที่ทัดเทียมกับพวกตน จึงเป็นธรรมดาที่ต้องรู้จักตัวตนที่แท้จริง เกนด้าก็เข้าใจสิ่งนั้นเช่นกันเฮ้ฉันก็เคยได้ยินมาเหมือนกันนะ ข่าวลือของเคลเบลอสองค์กรยักษ์ใหญ่ที่ครอบงำสังคมอโคจรของฝั่งตะวันออกนะ ถ้าเป็นศัตรูกันก็งานเข้าแน่นอนเลยสินะ มารอดูกันเถอะว่าฝีมือของพวกนั้นจะอยู่ในระดับไหนกัน เกนด้าเผยรอยยิ้มที่ป่าเถื่อนแล้วกล่าวเช่นนั้น แกนเบลก็เห็นด้วยกับถ้อยคำดังกล่าว เขายิ้มอย่างชั่วร้ายพลางลูบผมสีทองของเด็กสาวที่นั่งอยู่บนตัก ระหว่างนั้นแกนเบลก็เลยพูดขึ้นมาว่า ฮือฮืออาจจะไม่ได้ง่ายดายขนาดนั้นหรอกนะ ดันลาด้า เพราะว่ายังไง ปีศาจที่เป็นศัตรูนะไม่ได้เป็นแค่อาร์คเดมอนยังไงล่ะ แกนเบลยิ้มแย้มดูท่าทางมีความสุข จากรายงานการสำรวจ ปีศาจตนนั้นแข็งแกร่งเสียจนมนุษย์มารลาเซนก็เทียบไม่ติดเลย ถือเป็นโอกาสอันดีที่จะทดสอบความสามารถที่แท้จริงของพวกดันลาด้า แต่ทว่าจำเป็นต้องพิจารณาในกรณีพวกเขาพ่ายแพ้เช่นกัน แกนด้าที่ได้ยินอย่างนั้นเธอเลยพูดขึ้นมาว่า ในกรณีฉุกเฉิน ฉันจะออกไปเองค่ะ เอาเถอะ ถ้าเป็นเจ้าก็คงไม่มีปัญหา แต่เพื่อความแน่ใจลากสามเซียนนักรบ อีกสองคนที่เหลือเข้ามาร่วมด้วยก็น่าจะดี หลังจากที่แกนด้าได้ยินคำแนะนำของแกนเบล เธอเลยพูดขึ้นมาว่า นั่นสินะ งั้นก็เอาตามที่ท่านแกนเบลพูดแล้วกัน ระหว่างนี้ห้าผู้อาวุโสก็ได้เริ่มพูดคุยกัน เพราะว่าการกำจัดเบี้ยของจอมมารริบุรุก็สำคัญเหมือนกัน ปีศาจที่อันตรายแบบนั้น ถ้าไม่เก็บกวาดตั้งแต่ตอนนี้ก็น่าจะแย่ แม้เรื่องนั้นจะเกินกำลังก็ตาม แต่สามพันธมิตรชนะแน่นอนอยู่แล้วห้ายอดผู้อาวุโสคนอื่น ออกความคิดเห็นต่างจากแกนเบล เกนด้าก็แสดงการยอมรับต่อถ้อยคำนั้นเช่นกัน ระหว่างนั้นแกนเบลก็ได้พูดขึ้นมาอีกว่า แต่ปีศาจตนนั้นคงจะก่อเรื่องใหญ่ไม่ได้ หากมันโอ้อวดพลังให้ปรากฏแก่สายตาของผู้คนแล้วก็ การปิดกั้นการกระจายข่าวของผู้คนในแต่ละประเทศคงจะยาก ความน่ากลัวนั้น ถ้ายิ่งอันตรายมากเท่าไหร่ ผู้คนที่ได้เห็นก็ยิ่งเรียกร้องให้ไปปราบมัน แกนด้า เจ้าเข้าใจหน้าที่ของเจ้าแล้วใช่ไหม นั่นก็คือการใช้งานคิวเบลอสให้ผนึกความเคลื่อนไหวของปีศาจตนนั้นยังไงล่ะ หากพวกดันลาด้าสามารถเก็บกวาดปีศาจตนนั้นได้ก็ดี ถ้าสมมุติว่าพลาดขึ้นมา เมื่อสัมพันธมิตรเข้ามาคุ้มกัน ปีศาจก็จะทำอะไรไม่ได้ สามเซียนนักรบ เกนด้าและอดีตสามเซียนนักรบ ลามะ แค่มีสองคนนี้ก็กำจัดปีศาจได้อย่างง่ายดายแล้ว แต่ขอเพียงแค่ปิดผนึกการเคลื่อนไหวของปีศาจให้ได้ แผนการก็สำเร็จลุล่วง แค่กลุ่มของวีรบุรุษยอม ก็คงไม่สามารถต่อกรกับสัมพันธมิตรของอาณาจักรฟามุตซึ่งมีกษัตริย์องค์ใหม่เป็นผู้นำได้ นอกจากนี้เพื่อความแน่ใจจึงให้สามเซียนนักรบที่เหลือทั้งเซเล่และเกอร์กอรี่เข้าร่วมด้วย มันคือการสร้างกองกำลังที่มีเสถียรภาพนั่นเอง ระหว่างนั้นเจนด้าก็ได้พูดขึ้นมาว่า ไว้ใจได้เลย แกนด้าแอดลิสผู้นี้จะรับผิดชอบงานนั้นแน่นอน แกนด้ายิ้มอย่างห้าวหาญแกนด้าแอดลี่ ผู้หญิงที่มีนามสกุลทั้งที่ไม่ใช่ขุนนางกล่าวคือณอาณาจักรซิลลัสโซแห่งนี้ หรือก็คือตระกูลลัสโซได้อัญเชิญชาวต่างโลกอย่างลับๆ และคนคนนั้นก็คือแกนด้าแอดลี่นั่นเอง เธอคืออดีตทหารรับจ้างที่ถูกยัดเยียดให้เรียนรู้เคล็ดวิชาการต่อสู้ในหน่วยรบพิเศษของประเทศแห่งหนึ่ง เนื่องจากการเดินทางรอบโลก เคล็ดวิชาของเธอจึงเหนือกว่าภูมิปัญญามนุษย์ เธอมี unique skill ผู้เล็งยิง นักแม่นปืนทำให้สามารถใช้อาวุธปืนทุกชนิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ อีกทั้งยังมีความสามารถเป็นเลิศ ด้านเคล็ดวิชาต่อสู้พิเศษ และเป็นมือหนึ่งด้านเคล็ดวิชาลอบสังหาร ด้วยอาวุธลับอย่างเช่นมีดเสือดาวตัวเมียผู้งดงามปลูกฝังความซื่อสัตย์ต่อแกนเบลไว้ในจิตวิญญาณ เจนด้าคิดว่า แม้ว่าฮินาตะจะรอดตายมาจากสงครามในโลกนี้มานับ10 ปี แต่ก็ยังถือว่าเป็นทารกเมื่อเทียบกับตนเองที่เกิดและเติบโตในดินแดนแห่งความตายของโลกฝั่งโน้น โลกที่เด็กผู้หญิงอายุแค่ 16-17 ปีได้รับพลังมา แล้วยืนอยู่บนจุดสูงสุด ถือเป็นสวงสวรรค์สำหรับแกนด้าที่เผชิญกับขุมนรกของแท้มา แต่ทว่าเรื่องนั้น จะเป็นไปได้ก็ต่อเมื่อคนทั่วไปในโลกนี้มีความเสมอภาค เนื่องจากความเป็นจริงไม่ใช่อย่างนั้น ผู้คนจึงอธิษฐานต่อเทพี หลักคำสอนของศาสนาลูมินัส ก็มีเรื่องนั้นเช่นกัน แต่แกนด้าที่มีตำแหน่งสามเซียนนักรบกลับลืมไปเสียสนิท ระหว่างนั้นแกนเบลก็ได้พูดขึ้นมาว่า ถ้าอย่างนั้นข้าจะไปเตรียม Blood Shadow เงาเลือดคลุ้มคลั่ง เพื่อกระตุ้นเซเล่กับเกิร์ลกอรี่แล้วกัน จะได้ประสานงานกับเจ้าอย่างราบรื่น Blood Shadow คือเงาของตระกูลลอสโซ กลุ่มคนที่สมาชิกเป็นคนที่มีความสามารถในด้านการต่อสู้ระดับสูง ไม่ว่าจะทำงานใดก็ทำออกมาได้อย่างน่าประทับใจ อีกทั้งยังเป็นรังเก่าของเกนด้าและชาวต่างโลกที่ถูกเรียกมาก็มีจำนวนมากเช่นกัน พวกเขาเป็นกลุ่มนักรบที่ถูกมัดด้วยพันธสัญญา และมอบความซื่อสัตย์ให้แก่ตระกูลลอสโซนั่นเอง หลังจากฟังคำสั่งนั้น เกนด้าก็พยักหน้า แล้วเธอก็ถามกลับไปว่า ท่านจะให้พวกนั้นออกปฏิบัติการสินะ เข้าใจแล้ว ทั้งหมดก็เพื่อลอสโซ และเพื่ออิสรภาพของฉัน แกนเบลเลยตอบเธอกลับไปว่า งั้นก็ไปเสีย แกนด้าปฏิบัติตามคำสั่งของแกนเบล และออกจากห้องด้วยวี่แววที่มีความทะเยอทะยานลุกโชน หลังจากที่เกนด้าออกไปแล้ว แกนเบลก็ได้พูดกับเด็กสาวที่นั่งอยู่บนตักของเขาว่า เท่านี้ก็เรียบร้อยแล้วสินะ มาริเอล แล้วเด็กสาวคนนั้นก็ได้ตอบกลับมาว่า ค่ะ ค่ะ ท่านปู่ ถ้าเป็นแผนนี้ ทั้งสองฝ่ายคงจะขยับไปไหนไม่ได้ จอมมารริมุรุจะทำอะไรไม่ได้นอกจากต่อสู้กับนักบุญฮินาตะ แล้วเราก็อาศัยช่องโหว่นั้นระงับความวุ่นวายภายในฟามุตด้วยการแทรกแซงของกลุ่มประเทศฝั่งตะวันตก ภายใต้ชื่อของกษัตริย์องค์ใหม่ เอลดูอาร์ต และแล้วเอดูอาร์ตก็ต้องก้มหัวให้กับท่านปู่ยังไงล่ะ นั่นสินะ ตามนั้นแหละ มาริเอล สวนขนาดเล็กที่พวกเราลอสโซปกครองอยู่นะไม่อนุญาตให้ใครล่วงล้ำเข้าไปได้แม้แต่คนเดียว หากไม่มีเงาของจอมมารในเหตุจลาจลที่ฟามุต ทั้งสองฝ่ายก็จะเสนอความช่วยเหลือทำให้เกิดสถานการณ์ ซึ่งยากที่จะถอนตัวออกจากการต่อสู้ หากทำอย่างนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่าพลังของอาณาจักรอินกาเซียจะแข็งแกร่งมากเกินไป ระบบขั้วอำนาจเดียวไม่ใช่สิ่งที่ตระกูลลอสโซต้องการ เนื่องจากแกนเบล ลอสโซจะควบคุมมัน เพื่อให้เกิดการรักษาสมดุลในอุดมคติ ทันใดนั้นเด็กสาวคนนั้นก็ได้เอ่ยขึ้นมาว่า โลกนี้เพื่อลอสโซ โลกนี้เพื่อลอสโซ หลังจากที่เด็กสาวผมทองผู้น่ารักกล่าวถ้อยคำนั้น ทุกคนก็เปล่งเสียงประสานกัน ที่นี่คือศูนย์กลางของโลก เพราะพวกเขาตระกูลลอสโซเป็นกลุ่มคนที่วางแผนปกครองโลกในที่สุด ท่ามกลาง Council of West ซึ่งเป็นฉากบังหน้าความทะเยอทะยานดังกล่าว ก็รุดหน้าไปอย่างมั่นคง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับบทที่ 3 แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับบทที่ 4